ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นแถวๆห้องเช่านั่นแหละรถ กระจกรถเป็นรูโหว่เลยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่ไงข้างหลัง
ดูคุณผู้ชมมันร้อนจนเดือดอะไรเดือดขนาดนั้นแล้วเห็นไหมเล็กๆนั่นน่ะใต้กรอบของ
โอ้โฮ
อ่า
พวกเราน่ะอันนั้นคือครก
อา
อันเดียวกับที่หัวดอมใช่ไหมเมื่อกี้
ที่เอามาปา ใช่
อ่า
แล้วครกแบบนี้คุณผู้ชมมันเป็นครกแบบไม่ใช่ครกไม้เนาะมันเป็นครกที่แบบ
แล้วก็ไม่ใช่ครกหินมันเป็น
เออ
จะเรียกว่าครกปูนก็ได้เขาปั้นขึ้นมา
ใช่
เออ
เออหล่อขึ้นมาเนี่ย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 
แล้วปามาใส่กระจกรถเมื่อกี้แตกเป็นรูเลยเนี่ยพอเห็นแบบนี้ทุกคนก็มีคำถามหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ในตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะทีนี้ทางตำรวจภูธรเมืองเลยเนี่ยก็นำกำลังเข้าไประงับเหตุพอไปถึงเนี่ยเจอฝั่งผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบสองนะผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยคนนี้ยกมืออยู่เนี่ยค่ะตำรวจตรวจเอาเลิกเสื้อขึ้นมาค้นกระเป๋ากางเกงมีอาวุธปืนมีมีดมีอะไรอีกไหม
โอ้โฮ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขายอมรับค่ะว่าผมเนี่ยแหละปาครกใส่กระจกเก๋งยาริสสีขาวคันนี้กระจกแตกเลย ทำทำไม หลายคนอยากรู้ว่าทำไปทำไมทะเลาะกับเจ้าของรถยาริสขาวคันนี้หรอเขาบอกว่าก็อากาศมันร้อนอ่ะมันหงุดหงิด
อืม
ฮะอากาศร้อนเจอรถใครเข้าเจอรถเพื่อนข้างห้องเข้าโมโหไม่พอใจเอาครกมาปาเนี่ยนะ แล้วในจุดที่เกิดเหตุอ่ะตำรวจไปเจอคุณผู้ชมเห็นไหมอยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนอ่ะโอ้โหเศษแบบส้มตำอ่ะ
เออ มีเปลือกมะนาวกับถั่วฝักยาวบ้างนะถ้าพี่มองไม่ผิด
มะนาวถั่วฝักยาวอ่ะอยู่ด้วย
ครับ
เออ
ใช่แล้วฝั่งอยู่ที่พื้นอีกนะคะเจ้าของรถผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงเหมือนกระจกแตกก็เลยออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าวรถเรานี่นาโดนครกปาจนแตกแบบนี้ก็เลยรีบโทรบอกตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบดูค่ะแล้วฝั่งแม่ของผู้ก่อเหตุที่เป็นชายวัยยี่สิบสองปีเนี่ยนะก็มาขอโทษบอกว่าไอ้เรื่องค่าซ่อมกระจกรถทั้งบานเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายให้ทั้งหมดเลยเจ้าของรถอ่ะไม่ได้ติดใจเอาความคิดดูสิ
อืม
เพราะอะไรเขาบอกว่าเห็นเป็นเพื่อนข้างห้องกันเลยไม่ได้ติดใจเอาความโอ้ย
เอาเลยคุณแม่เช็ดไปเลยไม่เป็นไรครับเช็ดไปเลย
แม่ ถ้าอย่างนั้นลูกแม่เนี่ยคืออาจจะต้องไปพบคุณหมอด้วยนะไปปรึกษาด้วยนะว่าเอ๊ะด้วยแค่อากาศร้อนอย่างเดียวแล้วมาทำแบบนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงนะคะ
อืม
ครับ